ก๊อกก๊อกก๊อกครับ
บอกโก ต่างชาติ
อุ้ย <laughs> โทษ
ต่างชาติไม่เป็นไร
ขอโทษครับขอโทษครับรบกวนขอโทษครับแล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทำ
ค่ะ โอ้ สุดยอดดีมาก
วันนี้คุณพี่โทษนะครับมาปรึกษาอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยยังไง
ไอหางตามันหย่อนแล้วก็ ตีรอยตีนการ่องแก้มร่องน้ำหมากอย่างนี้ค่ะเวลาเรายิ้มอ่ะเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะคือว่าเรายิ้มตีนกาเราจะขึ้นแล้วก็ ร่องน้ำหมากอย่างเงี้ยมันร่องแก้มอย่างเงี้ยเพราะพี่ไปโบท็อกอะค่ะไปโบท็อกบ้างไปฟิลเลอร์บ้างอย่างเงี้ยมันคือตรงนี้ไม่อยากทำแล้วคือว่าจะให้จบปัญหาเลยทีเดียวค่ะมันตอบโจทย์แต่มันอยู่ได้ไม่นานนะคะมันอยู่ได้ก็แค่5 เดือนไม่ถึง6 เดือนแล้วก็ต้องไปทำอีก
แล้วคุณพี่ชื่ออะไรยังไม่ถามชื่อเลย
ว่า รุ่งฤดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ57จะ60แล้ว
หิวแล้วค่ะพอไหมคะเอาเพิ่มอีกไหม
นี่น้องพลอยไปไหนเนี่ย
เก็บจานพี่คงทานโจ๊กเสร็จ
อ๋อ เพิ่งทานโจ๊กเสร็จกินหมดปะ
เกลี้ยงหิวมาก
โห เมื่อกี้กินโจ๊กไปเป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ แล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทำ
โอ้ สุดยอดดีมาก เดินไหวอยู่
ไหนลองเดินให้ดูหน่อย
<laughs> เดินไหวอยู่
เดินได้
แต่ใช่
เดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้า
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเข้าที่พักเอากระเป๋าก่อน
ๆเอากระเป๋าก่อนเนาะ
เดินได้เดินได้อยู่
โอ้โห
ขอ
เอา
มีคนไปส่ง
ผ่าตัดดึงหน้าเสร็จนะครับพี่เดินช้าๆมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปเป็นเพื่อนที่พักอยู่ไกลไหมครับ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้
โรงแรม
เดินมาเลยเดินมาเลย ก็ที่ธีรพรคลินิกก็มีห้องพักให้เลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ ต้องการการพักผ่อนทำเสร็จไม่ต้องนอนโรงพยาบาลครับนอนโรงแรม โรงแรมตรงไหน
นี่ค่ะ
นี่ครับนะครับโรงแรมนะครับ ก็จะมีโรงแรมพักนะครับ
ขอ
ขอหมอนเพิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่ามันต้องนอนหมอน
หมอนสูง
ค่ะ
เขามีให้ไม่พอเหรอคะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้ดู
ที่ห้อง มีค่ะมี
มีเหรอ
ใช่เขาเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคนไข้ที่นี่ต้องนอนหมอนสองใบ
อ๋อ
<laughs> ใช่
ไม่ได้ดูเลยเอาของไปไว้แล้วก็ลงมา
เขาเตรียมไว้ให้อยู่
โอ้นี่หน้านี่ตึงเลยนะครับเนี่ยก่อนจะเข้าไปนอนนี่จะนอนเลยไหมครับ หรือจะดูซีรีส์ก่อน
ดูก่อน ส่งให้เพื่อนก่อนว่า จะส่งให้เขาก่อนเพราะเขารอดูอยู่
รอดูผลงาน
พอผลงานเพราะเขาจะตามมาอยู่
ใช่ จะมีเพื่อนที่เขาตามมา
ค่ะ ก็ดี
ว่าแต่พี่เดินได้ปกติเลยเนาะไม่มึนไม่อะไรเลยเนาะ
ค่ะ ไม่เหมือนไม่
นี่มาทั้งชุดเลยนะเนี่ยไม่ถอดนี่เอากลับบ้านเลยป่ะครับเนี่ย
ฮะ
เอาชุดกลับบ้านเลยป่ะครับ
อยากเอากลับอยู่เนาะ
เป็นของ
วันหลัง เดือนธันวาจะมาใหม่
มาทำอะไรมาทำอะไร
ฮะทีนี้จะมายกข้างบน
อ๋อยกข้างบนต่อนะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ขอ การ์ดให้ค่ะสแกน
เดือนธันวาจะพาเขามาด้วยไงพี่ก็จะมาจะยกข้างบน
อันนี้ก็เป็นคีย์การ์ดเข้าโรงแรมก็คือติดกับธีรพรเลยนะครับเป็นด้านหลังของธีรพรนะครับ
ห้อง
เข้ามานอนพักนะครับ
03อยู่นี่
ดีก็มีที่พักให้เนาะ ต่างชาติ
อ่า
บอกโก
ก๊อกก๊อกก๊อกครับ
บอกโก ต่างชาติ
อุ้ย <laughs> โทษ
ต่างชาติไม่เป็นไร
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคเรียบร้อย
ค่ะ
รบกวนขอโทษ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ฝันดีครับ
นี่ค่ะพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะก็มาส่งพี่เขาเรียบร้อยแล้ว
ตกใจเลยแฟนเขานอนอยู่ <laughs> โอเคครับ